ค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้ามาแนะนำ วิธีถัก กลีบดอกบัว ดอกบัวสีขาวที่มีปลายสีชมพูนิดๆ แล้วก็ จะมี มองดูแล้วออกมันจะมีสีชมพูตรงกลางตรงนี้นะคะ ป้าจะแนะนำกลีบถักกลีบนี้ให้ดูนะคะ ส่วนกลีบใหญ่เนี่ย เดี๋ยวป้าจะแนะนำแค่ช่วงที่ เปลี่ยน ไหมเป็นสีชมพูตรงนี้ ลักษณะการถักก็เหมือนกับที่ป้า เคยสอนดอกบัวสีแดงไปนะคะกลีบใหญ่เนี่ย แต่ว่า ไหมที่ใช้เนี่ยป้าเปลี่ยนเป็นไหมซัมเมอร์ละมุนนะ ไหมซัมเมอร์ละมุนเนี่ยเขาจะมีความฟูแล้วก็ใหญ่กว่าไหม Soft Touch เล็กน้อยนะคะ ป้าก็เลยลดช่วงของกลีบเนี่ย เหลือแค่ ลดลงไปแถวหนึ่งนะคะ แต่การถักอะไรก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่ากลีบดอกใหญ่เนี่ย เป็นบัวสัตบงกชนะคะป้าจะทำ ที่มีกลีบเล็กๆอยู่ข้างใน ป้าก็เลยจะเพิ่มขนาดของกลีบเขาเนี่ยไปที่โซ่30นะคะกลีบใหญ่เนี่ย ส่วนกลีบเล็กนี้ป้าจะขึ้นที่โซ่22นะคะ กลีบเล็กนี้นะ ป้าขึ้นที่ โซ่22นี่นะคะกลีบนี้นะ ส่วนกลีบใหญ่ กลีบนี้ ป้าขึ้นที่ โซ่30นะคะ นะกลีบใหญ่นี่ขึ้นที่โซ่30นะ แล้วก็ เดี๋ยวป้าแนะนำไหมเป็นไหมซัมเมอร์ละมุนสีขาว ไหมซัมเมอร์ละมุนเบอร์20สีขาว เบอร์01นี่เป็นไหม Soft Touch Soft Touch เบอร์20รหัส30สีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วเข็มวันนี้ป้าจะใช้เข็มทิวลิปนะคะเบอร์ 1.25 ถ้าเป็นของ Clover ที่ป้าใช้ประจำอ่ะพอมาเกี่ยวไหมซัมเมอร์ละมุนเนี่ย มันจะแตก มันต้องมาเป็น 1.50 พอ 1.50 เนี่ยหัวเขาก็จะ ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยแล้วมันทำให้แบบดูงานไม่ค่อยสวย ป้าก็เลยเปลี่ยนมาใช้ไหมเข็มทิวลิป 1.50 นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ป้าถักให้ดู ลวดที่เป็นลวดสีขาวนะคะ อาจจะเป็นลวดสแตนเลสแบบนี้ก็ได้ ที่เขาจะเขียนขายพวกตามร้านโชห่วยอ่ะ เขาจะเขียนว่าลวดดักหนูที่เป็นขดๆกลมๆเป็นฉลากสีเขียวๆนะคะ นี่สำหรับกลีบในนะ เนี่ยกลีบใน ป้าจะใช้ลวดอันนี้ หรือถ้าใครมีแบบนี้ ลวดสำเร็จเบอร์ 24 เบอร์ 24 ป้าจะใช้สำหรับกลีบนอกนี้นะคะ ต้องใช้ความแข็งนิดนึง ป้าก็จะใช้เบอร์ 24 เดี๋ยวเรามาถักกันเลย ป้าสอนกลีบนี้นะคะ สอนให้กลีบนี้กลีบเดียวนะ ส่วนกลีบใหญ่เนี่ย ก็เหมือนปกติทั่วๆไปแค่เพิ่มโซ่ เราก็ไปลอง ดูน้ำหนักมือของเราดู เราก็ไปลองทดลองดูว่ากลีบที่เราถักออกมาเนี่ย มัน โซ่ขนาดนี้สวยหรือไม่สวยยังไง เราก็ลองไป หัดปรับเปลี่ยนดูนะคะ ลองดูนะ ลองดูฝีมือตัวเองดู โซ่ 21 ขึ้นไปที่ 21 ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 พอได้ 21 แล้วเนี่ย ให้เราจับไหมสีชมพู มาพาดไว้บนเส้นสีขาว ให้ปลายความยาวเท่ากับมากกว่าโซ่นิดหน่อยนะคะ มากกว่าโซ่ที่เราถักตรงนี้ แล้วเราก็จับสีขาวขึ้นเหมือนเดิม ก็โซ่ที่ 22 เป็นการล็อกเส้นสีชมพูเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำ x x ลงมาหลัก นี้ x ทับ x เอาไหมสีชมพูไปด้วยนะคะ 1 x 1 ครั้ง แล้วก็ x 2 ครั้ง เสร็จแล้วก็ถักที 2 หลัก นี่นะคะ หลักการของป้าเพื่อให้จำง่ายๆ ก็ คือ อันนี้โซ่ 22 นะคะ หัวท้ายเนี่ย ให้เหลือไว้4อันนี้ตรงหัว4นี่อันนี้เป็นโซ่ที่25นะคะโซ่ที่22ใช่ไหม อันนี้22แล้วเราก็มา x ตรงนี้1ครั้ง x 2ครั้ง แล้วก็ t 2แล้วมาก็ถักเป็น f แล้วเราก็จำได้ไงว่าป้าตรงนี้ป้าจะไม่นับให้นะ ให้เราสังเกตว่าเหลือ4หลักสุดท้ายเนี่ย4หลักสุดท้าย4หลักสุดท้ายก็จะเป็น t 2 x 2แล้วก็โซ่1โซ่1แล้วก็วนกลับมา ขึ้นกลีบ ขึ้นแถวนี้เลยนะคะ ก็จะเหมือนเดิมคือหลักจำง่ายๆก็คือ x 2 t 2แล้วก็ยาวมา พอมาถึงนี้ก็เป็น t 2แล้วก็ x ตรงนี้ก็จะเป็นป้าให้เป็น vx นะคะ นี่นะ เมื่อกี้สักถัก t 2หลักแล้วนะ อย่าลืมถักเอาไหมพาดไว้บน เข็มด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็ถัก F ไป ที่ป้าไม่นับตรงนี้ให้เพราะว่าบางคนอาจจะได้อยากได้กลีบใหญ่ ก็เพิ่มโซ่ไปนะคะ หลักการจำก็คือ หัวสี่ท้ายสี่แค่นั้นเองค่ะ เผื่อว่าใครใช้ไหมอย่างอื่นแล้ว ถักมาแล้วออกมามันออกมาไม่สวยก็ลองไปปรับ ตามขนาดของไหมที่ตัวเองใช้ดูนะคะ ถัก นี่นะ1 2 3 4 ถ้าใครไล่ระดับตรงนี้เป็นจะสวยมากนะคะ ป้าไล่ไม่ค่อยสวยหรอก เหลือ4หลักสุดท้ายก็ T 2หลัก X 2หลัก ตรงนี้ใครจะต้องถักเก็บไหมใช่ไหมคะ ถ้าใครคิดว่าตรงนี้มันหนาไปก็ดึงเส้นสีชมพูมาให้สุด ประมาณนี้นะคะ ระวังหลุดนะ ค่อยๆดึง ถ้าใครจะไม่ดึงก็ได้นะคะ จะถักมาเก็บไหมพร้อมๆกับอันนี้เลยก็ได้ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเราก็จะ x 2หลัก โดยการ x ลงหลักเดิมอยู่นะคะ x 1ครั้ง x 2ครั้ง เก็บปลายไหมไปด้วยนะ แล้วก็ t 2หลัก นี่ค่ะ หลักจะจำง่ายๆดีค่ะ เห็นไหม t 2หลัก แล้วก็ถัก f ไปเรื่อยๆ จนเหลือ 4หลักสุดท้าย 4หลักตรงนี้ ตัดปลายไหมนี่ได้นะคะ ตรงนี้ไล่ระดับได้เลยนะคะ เหลือ4หลักสุดท้ายนะ 1 2 3 4 ถัก T T 2หลัก แล้วก็ x x 1หลักที่1 x หลักที่2ทำ v x นะคะ x หลักนี้ทำ v ทำ v x เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มต้นแถวฝั่งนี้เหมือนกัน แต่ว่าเอาปลายไหม สีชมพูมา หยิบปลายไหมสีชมพูมาทางนี้ แล้วก็ v x vx แล้วก็ x แล้วก็ถัก T ไป2หลัก 1 2 แล้วก็ถัก F ไป ถัก F ไปจะเหลือ4หลักสุดท้ายนะคะ สี่หลักสุดท้าย ถัก T 2หลัก แล้วก็ X 2หลัก นี่นะคะ กลีบ บัวสัตบงกชเนี่ยข้างในเขาจะไม่ใหญ่มาก ป้าก็จะถักแค่แบบเนี้ยแค่รอบเดียวต่อไปก็จะถัก X รอบใส่ลวดนะคะ ใส่ลวด เมื่อเราถักอย่างนี้แล้วนะ แล้วก็ โซ่หนึ่งเหมือนเดิมแล้วเราก็มาจิ้มตรงหลักนี้ใช่ไหม ดึงมา อย่าเพิ่งปลดนะคะลวดวางไปก่อน ลวดวางไป แล้วก็ X รอบไปเลย X มาจนถึงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ X มาจนถึง ฝั่งนี้แล้ว นี่คือตรงจุดกึ่งกลางที่เราข้ามมาทำ VX ฝั่งนี้นะคะเนี่ยคือนี่คือจุดกึ่งกลางนะ แล้วก็จิ้มเข็มลงไป อย่างนี้ แล้วก็ เอาด้ายสีขาวเนี่ยวางลง หยิบสีชมพูขึ้นมา แล้วก็ดึงสีชมพูขึ้นมาอย่างนี้นะคะ สีขาวดึงให้ตึงนะ แล้วก็ รวบผ่าน เสร็จแล้วทำ F อีกหนึ่งครั้งลงหลักเดิม ทำ F นะคะนี่ถัก F เสร็จแล้วโซ่หนึ่งทำหัวแหลม โดยการ C เสร็จแล้วเราก็จิ้มลงไปที่เดิม จิ้มลงไปที่เดิม หยิบไหมสีขาวขึ้นมา หยิบนี้นะคะหยิบ นี่ แล้วก็ ดึงสีขาวมา ได้แบบนี้นะคะ ดึงสีชมพูตึงๆแล้วก็ถัก F ถัก X ทับทั้งลวดทั้ง ด้ายสีชมพูด้วยนะคะจะเก็บด้ายสีชมพูแล้วนะ พยายามเอาไหมเก็บไหมไปข้างหลังหน่อยพลิกไหมไปข้างหลัง ได้ประมาณหนึ่งเราก็ตัด ไหมสีชมพูได้ก่อนตัดดึงให้ตึงด้วยนะคะ ก็ถัก X มาจนสุด สำหรับกลีบ ในแล้วก็เสร็จแล้ว นะคะส่วนกลีบใหญ่ กลีบใหญ่กลีบนี้ ขึ้นที่โซ่30นะคะ ที่บอกไป นี่นะโซ่30ป้าจะสอนวิธีแค่เปลี่ยนตรงนี้นะคะวิธีเปลี่ยนไหมตรงนี้นะเผื่อมีบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจวิธีเปลี่ยนไหมตรงนี้นะ ทำยังไงไหมถึงจะ งานจะดูเรียบร้อยนะคะ ป้าก็ถักเอาไว้แล้ว นี่นะคะ เมื่อใกล้มาถึงจุดปลายเนี่ย เราก็จะนำไหมสีชมพูเนี่ย ป้าเคยสอนไปหลายครั้งแล้วนะคะแต่จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยจับพาดมาอย่างนี้ จับพาดมาบนนี้นะคะ แล้วก็ X X ทับทั้งลวดทั้งไหมนะคะ มาจนถึงจุดกึ่งกลาง ที่ก็ทิ้งสีขาวลงมา ดึงสีชมพู ป้าไม่ต้องการให้สีชมพูเขาใหญ่มากนะคะป้าก็จะทำ ถัก X นะเหมือนถัก X ตรงเนี้ย แล้วก็พันหัวเข็มอย่างนี้ทำ F ลงหลักเดิม แล้วก็โซ่หนึ่ง ทำ C แล้วก็จิ้มลงไปที่เดิมไม่ต้องพันหัวเข็มแล้วนะคะ จิ้มลงไปที่เดิม ดึงเปลี่ยนไหมสีขาวขึ้นมา แล้วก็ ดึงสีชมพูนะคะ ตรงนี้ก็ดึงนะ ดึง เสร็จแล้วเราก็ถัก X ไปเหมือนเดิม นี่ค่ะ ถัก X ทับทั้งลวดทั้ง ได้เพื่อเป็นการเก็บไหม พยายามดึงได้สีชมพูให้อยู่ด้านล่างนะคะ ให้อยู่ล่างของลวดเนี่ย เมื่อมาได้ระดับหนึ่งเราก็ตัดเหมือนกันค่ะ ก่อนตัดอย่าลืมดึงด้วยนะคะ โอเคนะคะ พอเข้าใจเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ไปประยุกต์เอานะป้าไม่สอนทั้งหมดนะคะมันก็เหมือนกัน แค่เพิ่มความยาวหลักการก็หัวท้ายเหมือนกันหมด โอเคนะคะถ้ามันไม่สวยยังไงเราก็ไปลองไปปรับ ตามน้ำหนักมือของเราดูนะคะ แต่ละคนอาจจะถักออกมาไม่เหมือนป้าก็ได้นะ ลองไปปรับดูน้ำหนักมือเราดูนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ